หลังจากที่เราได้ศึกษากันทั้งเรื่องของ ตัวสินค้านะคะ เรื่องของตั้งแต่สถานการณ์เลยนะ ตัวสินค้า แล้วก็ มาพูดถึงเรื่องของแบรนด์ มาพูดถึงเรื่องของการสร้างความแตกต่างนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรู้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีเทคนิคของการทำงานมาหลายอย่างนะคะ แต่เวลาเราจะนำเสนอสินค้าหรือส่งมอบสินค้า อะไรอะไรมันก็ไม่พ้นเรื่องของบรรจุภัณฑ์ถูกไหมคะนั้นตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยเป็นตัวที่เราเนี่ยจะ ถูกส่งมอบนะคะ ตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยเราส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เป็นสิ่งที่ลูกค้าจับสัมผัสแล้วก็จะรู้สึกว่าสินค้าเราดีไม่ดีนะคะ อยู่มากเลยทีเดียว บรรจุภัณฑ์ในรูปแบบที่มันเป็นสินค้าที่แห้งๆหรือสินค้าที่ใช้งานอย่างอื่นมันก็คงจะ ไม่อะไรเท่าไหร่ เพราะว่าสินค้าที่เราพยายามที่จะ ทำให้ มันสวย มันดี มันใช้งานได้ ทั้งบรรจุภัณฑ์พวกนั้นถ้ามันเป็นของใช้นะคะ มันก็ถูกเก็บถูกพอเอาออกมา พอคนใช้จริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรกับบรรจุภัณฑ์มากมายมากนักนะคะ แต่ถ้าเป็นบรรจุภัณฑ์ประเภทที่จะต้องเกี่ยวข้องสัมผัสโดยตรงกับร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามที่ต้องขออย.นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นยา ไม่ว่าจะเป็นครีม เป็นนวด เป็นสปา เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันต้องสัมผัสกับร่างกาย ตัวนี้แพคเกจจิ้งก็ยิ่งมีความสำคัญใหญ่เลย เพราะว่าเขาจะต้องหยิบจับหยิบใช้หยิบจับหยิบใช้ มา ตลอดเวลาจนกว่าสินค้านั้นมันจะหมดนะคะ แล้วหมดแล้วเนี่ยมันจะสร้างความรู้สึกให้เขากลับมาซื้อใหม่ไหมนะคะ แต่ถ้าเป็นของใช้เงี้ย เวลาเราถอดกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทิ้งไปเลยเนาะ เราก็อาจจะถ้าไม่ทิ้งไปเลยก็เก็บไว้สวยๆ หรือเก็บไว้ใส่ประโยชน์ของอย่างอื่นได้ใช่ไหมคะ เราก็จะไม่มาเห็นแพคเกจจิ้ง แพคเกจจิ้ง แพคเกจจิ้งตลอดเวลานะ แต่แพคเกจจิ้งที่มันมีความหมายหรือว่ามันใช้ตลอดเวลาก็คือพวกข้าวของของกินของกินนะคะ ของกินที่ เราใช้อยู่ทุกวันทุกวัน หรือว่าเป็นขนม หรือว่าเป็น พวกสกินแคร์ เป็นของบำรุงร่างกายสปาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันจะต้องถูกต้องโดนตัวเราอยู่บ่อยๆนะคะ นั้นตัวเนี้ยมันก็มีความสำคัญนะคะ ก็เลยไปดูข้อมูลมาว่าคนสมัยใหม่หรือคนสมัยนี้ตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยนะคะ เขารู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกก็คือว่า บรรจุภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีความสะอาดนะคะ สำคัญเลยคือสะอาดดูสะอาดนะคะ ความดูสะอาดอาจจะดูใส อาจจะดูขาว อาจจะดูกล่องน้ำตาลก็ได้ แต่เป็นกล่องน้ำตาลที่ดูสะอาดไม่ได้มีรอยเขียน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 อะไรมากมายนักอยู่บนนั้น หรือไม่ก็เป็นสลากลาเบลติดชัดเจนนะคะ Label ก็คือตัวกระดาษที่ไปติดกับกล่องนะคะ ชัดเจนนะคะมี การพิมพ์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดลงไปกับ บรรจุภัณฑ์ชัดเจนตรงนี้เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ ที่สะอาดเนี่ยเป็นสิ่งที่คนอยากได้โดยเฉพาะในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็น เพื่อสุขภาพทั้งหลายนะคะแล้วก็ เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตนะคะหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตตัวผลิตภัณฑ์หรือตัวบรรจุภัณฑ์เลยอ่ะต้องมีความสะอาดแล้วก็มีฉลากที่เกี่ยวข้องกับความสะอาดได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือต้องทำทีนี้ถ้าคนในชีวิตเมืองหรือสังคมผู้สูงอายุล่ะเขาคิดยังไงนะคะฉะนั้น เขาคิดว่าเขาอยากให้ธุรกิจปรับตัวในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีกับบรรจุภัณฑ์เยอะๆนะคะฉะนั้น เวลาเขาคิดอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องมองบรรจุภัณฑ์ละว่าบรรจุภัณฑ์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีเทคโนโลยีด้วยหรือเปล่านะคะหรือหลายคนอาจจะสงสัยว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะมันต้องมีเทคโนโลยีมันใช่หรออะไรอย่างงี้ใช่ปะ ทีนี้ นอกจากมีเทคโนโลยีแล้วมันก็ต้องเป็นวัสดุที่มีความปลอดภัยด้วยไม่ใช่เทคโนโลยีแล้วก็ไม่ปลอดภัยนะเทคโนโลยีอาจจะหมายถึงพวกเอาไป reuse เอาไปทำกระบวนการแล้วก็กลับมาใช้ต่อนะคะหลายคนก็อาจจะกลัวว่า มันไม่ปลอดภัยก็ต้องเป็นแพคเกจจิ้งที่ปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีการทดลองวิจัยพัฒนาซึ่งเป็น intelligence แบบขั้นสูงไปเลยแบบฉลาดบรรจุภัณฑ์ที่มัน ถูกฟูมฟักเลี้ยงดูแล้วก็วิจัยแล้วก็แบบว่าโอ้โหมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างนี้นะคะดีกับชีวิตเขาเก็บรักษาสินค้าได้นานอันนี้สำคัญมากนะยืดอายุสินค้าไหมยืดอายุสินค้าให้มันยาวๆนานๆนะคะแล้วก็ทำให้ แพคเกจจิ้งมันอาจจะ เอามาใช้ซ้ำเอามาใช้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีผลอันนี้มีผลมากๆกับคนในปัจจุบันนี้ที่อยากได้แพคเกจจิ้งรูปแบบแบบนี้นะคะแล้วก็ ถ้าพูดถึงคนการดูแลสิ่งแวดล้อมล่ะงั้นคนก็อยากได้อะไรที่ดูแลสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะในพฤติกรรมของคนที่ปรับตัวไปแล้วนะคะแล้วก็กิจการก็จะต้องปรับตัวตามเรื่องแบบนี้เราลองมาศึกษากันนะคะยกตัวอย่างมาเป็นเรื่องของอาหารเป็นหลักนะคะ อาหารเนี่ยก็จะมีแน่ๆแพคเกจจิ้งที่ หุ้มห่อตัวอาหารเนี่ยก็น่าจะรู้กันนะคะในเรื่องของแก้วกระป๋องขวดพลาสติกฟิล์มนะคะ ถุงใส่ บรรจุภัณฑ์ถุงรูปแบบต่างๆนะถุงที่ใส่รูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็ พวกปกป้องอาหารที่จะควบคุมสถานการณ์ควบคุมบรรยากาศอะไรพวกนี้นะคะนั้นเราใช้อยู่เราใช้เยอะมากในเรื่องของบรรจุภัณฑ์เรื่องของขวดเรื่องของฟิล์ม retort อะไรพวกนี้นะคะเรา ก็ใช้กันอยู่แต่ว่าลูกค้ารู้สึกอะไร กับสิ่งพวกนี้นะคะ สิ่งที่เจอปัญหาที่เจอในเรื่องของแพคเกจจิ้งก็คือ ความรู้เรื่องเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งเนาะ สินค้าบางอย่างโดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะมัน ก็มีเคมีในตัวของมันฉะนั้นเวลาจะเลือกขวดที่จะใส่น้ำมันนะปัญหาที่เคยเจอนะคะ ปัญหาของขวดที่จะใส่น้ำมันเนี่ยมันอาจจะต้องมีสีเข้มหรือต้องใส่ขวดแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มันมี สินค้าที่สามารถที่จะรักษาคุณภาพของน้ำมันนั้นๆได้นานนะคะสังเกตว่าพอเราไม่ค่อยมีความรู้เราก็ไปใช้ขวดอะไรก็ไม่รู้ขวดอะไรก็ได้นะคะพอเราไปใช้ขวดอะไรก็ได้เนี่ยคนที่เขารู้ว่าเนอะผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันกักเอาตัว บรรจุภัณฑ์เข้ามา มีสารผสมอยู่ในนั้นเขาก็ไม่ซื้อนะคะเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่ามันดูไม่สะอาดนะคะแต่ว่าเพราะว่ามันดูไม่ปลอดภัยมากกว่าฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้ ต้องหาความรู้กันนะคะถ้าเราอยู่ในท้องถิ่นไหนเราเชื่อว่ามีนักวิชาการในทุกท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งหน่วยราชการไม่ว่าจะเป็นทั้งมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นก็จะมีความรู้เรื่องพวกนี้ลองถามลองคุยนะคะหาเครือข่ายเพราะว่าจริงๆการทำวิสาหกิจชุมชนได้หรือว่าเป็นธุรกิจชุมชนได้เนี่ยก็แสดงว่าเรามีเครือข่ายมากมายอยู่แล้วนะคะเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการหาเครือข่ายดังนั้นต้องลองถามว่าเอ้ยบรรจุภัณฑ์ที่เรามีอยู่เนี่ยในพื้นที่เนี่ยมันสามารถใช้หรือไม่สามารถใช้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะแล้วก็อายุของผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยเราบอกโอ๊ยเราทำสดอะยังไงก็เสียแน่ๆเพราะเราคิดแบบนั้นนะคะ เพราะเราคิดว่าเอ้ยเราทำสินค้าเนี่ยยังไงมันก็อยู่ไม่นานหรอกมันไม่มีทางหรอกที่จะอยู่นานเราก็ไม่แก้ปัญหาเพราะว่าเราไม่เคยคิดว่ามันจะมีอะไรที่จะทำให้สินค้าตัวนี้อยู่นานนะคะหรือไม่เวลาเราอยู่ในพื้นที่ในชุมชนสินค้าที่เก็บได้นานผู้คนก็หลายคนผู้คนก็จะพูดว่าอ๋อคุณก็ใส่สารเคมีสิคุณก็ใส่สารกันบูดคุณก็อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโดยไม่ได้คิดถึงเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะว่ามันมี บรรจุภัณฑ์หรือมีความรู้ในเชิงบรรจุภัณฑ์หลายต่อหลายอย่างที่มันพัฒนาไปไกลแต่ว่าเราอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่ในท้องถิ่นปัญหาการอยู่ในท้องถิ่นกับเรื่องบรรจุภัณฑ์ก็คือเรามีเอเจนต์หรือมีคนขายบรรจุภัณฑ์อยู่ไม่กี่รายในพื้นที่นะคะ ก็ ทำให้เรามีความรู้หรือสิ่งที่พบเห็นเนี่ยมีอยู่จำกัดนะคะเวลาเราจะเลือกบรรจุภัณฑ์อาจจะต้องลองใช้ น้องๆที่อยู่ในกลุ่มนะคะในแวดวงในกลุ่มเป็นลูกเป็นหลานของพวกเราเนี่ยแหละลองให้เขาเซิร์ชหาข้อมูลนะคะว่า มันมีอะไรที่มากกว่าที่ เราจะหาซื้อได้ง่ายๆจากคนใกล้ๆไหมนะคะเพราะว่าคนทำบรรจุภัณฑ์มีอยู่ทั่วประเทศนะคะ มีอยู่เยอะมากๆเราสามารถที่จะหาแหล่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้ในบนมือถือของเราก็สามารถจะหาได้นะคะเมื่อเราหาข้อมูลแล้วเราก็จะรู้ว่ามีเจ้านู้นเจ้านี้เจ้านั้นที่เขาแนะนำให้ประโยชน์กับเราได้อันนี้ค่ะก็จะเป็นประโยชน์กับเรามากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเราก็จะได้เลือกบรรจุภัณฑ์ที่มาช่วยยืดอาหารยืดอายุอาหารของเรานะคะหรือครีมหรืออะไรก็ตามที่เป็นผลิตภัณฑ์สปาขวดยาหม่องขวดอะไรพวกนี้นะคะมันก็จะได้มีโอกาสที่จะเห็นอะไรที่แบบอยู่ในโลกที่กว้างขึ้นนะอันนี้เป็นข้อสำคัญเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบรรจุภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยนะคะมันก็อยู่กับเรายาวนานถ้าอยู่กับลูกค้ายาวนานนะคะถ้าเป็นสินค้าที่ไปอยู่กับลูกค้าเขาหยิบเขาจับเขาใช้บ่อยๆเนี่ยถ้าเขาไม่ถนัดมือเขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็ไม่ใช้นะคะก็เลยเน้นนะคะเน้นเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยี ก็เอาเรื่องเทคโนโลยีมาให้ดูนะคะเราก็เอาเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เป็นถุงห่อผักเนี่ยแหละนะคะถุงห่อผักเนี่ยแหละที่เอาไปขายในห้างสรรพสินค้านะคะก็เป็นถุงที่ ยืดอายุของสินค้าได้นานนะคะได้นานจริงๆอันนี้คือได้นานกว่าที่คิดจริงๆนะคะพอเราใช้จริงๆเข้าไปแล้วเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยก็รู้สึกชอบเพราะว่าถุงเนี่ยมันสามารถทำให้ ผักผลไม้ที่เขาซื้อมาเนี่ยเก็บได้นานนั้นเนี่ยเขาเมื่อเขาแบบมีธุระมาไม่สามารถจะทำอาหารได้ในระยะเวลาที่กำหนดนะคะเขาก็จะสามารถที่จะเก็บผักไว้ได้ในตู้เย็นของเขาเนี่ยแล้วตู้เย็นสมัยใหม่เป็นตู้เย็นที่แบบยืดอายุอาหารอยู่แล้วนะคะมันก็ยิ่งช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เป็นถุงพลาสติกหายใจได้นะคะเมื่อเราใส่พลาสติกเข้าไปเราใส่ไม่ใช่ใส่พลาสติกใส่ผลิตภัณฑ์เข้าไปนะคะเป็นอาหารสดนะคะก็อย่างเช่นผักผลไม้เข้าไปเนี่ยแล้วก็ เขาเรียกอะไรซีลปิดหีบห่อเสร็จเรียบร้อยเจ้าตัวพลาสติกตัวนี้ค่ะมันจะทำให้ผักที่อยู่ข้างในหายใจได้นะคะอาจารย์เคยเล่าให้หลายคนฟังหลายคนก็บอกว่าไม่จริงหรอกอาจารย์เป็นไปไม่ได้นะคะเป็นไปไม่ได้หรอกพวกนี้เขาก็ใส่เคมีนั่นแหละเขาก็ไปแช่สารเคมีแล้วให้อาจารย์กินอาจารย์ก็เชื่อดิอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ก็ฟังแต่ก็ลองไปหาข้อมูลดูก็พบว่า มันเป็นงานวิจัยของคนไทยเราเนี่ยแหละนะคะแล้วก็ตอนนี้คนที่นำไปใช้แล้วเนี่ยก็คือ ห้างท็อปส์นะคะกับโครงการหลวงซึ่งเราบางทีเราก็จะสังเกตเห็นว่า ทำไมคนชอบไปซื้อผักที่ท็อปส์หรือชอบซื้อผักโครงการหลวงก็เพราะว่ามันเก็บได้นานนานมากกว่าผักอื่นๆที่แช่สารเคมีผักที่แช่สารเคมีเนี่ยนะคะไม่เก็บได้นานนะจริงๆเอาเข้าจริงแล้ววันรุ่งขึ้นก็เหี่ยวแล้วนะคะนั้นวิทยาศาสตร์กับสารเคมีที่เอามาแช่ผักเพื่อให้มันต่ออายุได้นานเนี่ยมันต่อได้แต่ไม่ได้ต่อได้เท่าที่วิทยาศาสตร์ช่วยคิดนะคะฉะนั้นเนี่ยผักพวกนี้เขาก็มาห่อ พลาสติกพวกนี้เขาก็มาห่อผักที่เป็นพวกออร์แกนิกที่เป็นผักที่ คัดสรรมาดีแล้วนะคะก็อาจจะราคาแพงขึ้นอีกแต่ท้ายที่สุดลูกค้าที่เขาเป็นกลุ่มเป้าหมายจริงๆเขาก็ยอมจ่ายนะคะหลายคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยถุงมันแพงถุงมันแพงถุงมันแพงนะคะถ้าเราบอกว่าถุงมันแพงแต่ลูกค้าจ่ายไหมล่ะ ถ้าลูกค้ายอมจ่ายก็จบถูกไหมคะถ้าลูกค้าเขาบอกว่าโอ้ยเนี่ยเขาซื้อแล้วคุ้มมากเลยเขาเก็บไว้ได้นานนะคะแล้วก็ใช้ได้ครบทุกชิ้นครบทุกบาททุกสตางค์ที่เขาจ่ายไปอย่าลืมนะคะว่าคนประหยัดนะถ้าคนประหยัดขึ้นซื้อของสินค้ามันก็ต้องคุ้มค่าขึ้นเมื่อเราเลือกบรรจุภัณฑ์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เลือกบรรจุภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นความเหมาะสมอะไรก็แล้วแต่นะคะพอเราเลือกบรรจุภัณฑ์แล้วเราก็ต้องมาดูเรื่องฉลากด้วยนะคะฉลากเนี่ยแม้กระทั่งว่าเราเป็นสินค้าหรือเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะเราก็ควรจะพยายามทำตามฉลากมาตรฐานที่ทางหน่วยงานภาครัฐได้ออกแบบเรียบร้อยให้เรียบร้อยนะคะว่ามันควรจะมีอะไรตั้งแต่รูปแบบเราโลโก้เรานะคะชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อสินค้าในฉลากนะคะมันมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยเราเห็นสินค้าชุมชนจำนวนมากเลยที่เข้าใจว่าน่าจะ เป็นชื่อแบรนด์เอาไว้เล็กๆนะแบรนด์นี่มีจุดเล็กๆให้คนจำไม่ได้แต่ตัวชื่อผลิตภัณฑ์ใหญ่มากนะคะมีตัวผลิตชื่อผลิตภัณฑ์เยอะยาวทีเดียวนะคะแล้วไล่ลงมาว่ามันจะต้องมีหลักเกณฑ์อะไรนะคะซึ่งตรงนี้นะคะมันก็เป็นการทำฉลากที่ผิดหลักการของการทำการตลาดนะคะฉะนั้นเวลาจะทำฉลากที่ให้คนจดจำแบรนด์เราได้นะคะตัวแบรนด์จะต้องใหญ่กว่าตัวชื่อสินค้าเพราะว่าชื่อสินค้าเนี่ยยังไงเขาเห็นสินค้าอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรฉะนั้นตัวไม่ต้องใหญ่มากนะคะโดยเฉพาะสินค้าอะไรที่เป็นสินค้าชุมชนนะคะเห็นชัดอยู่แล้วนะคะบางทีขายจักสานเนี่ยใช้คำว่าจักสานใหญ่มากไม่ต้องบอกขนาดนั้นก็ได้นะคะเพราะว่าเขาซื้อจักสานเขาหิ้วจักสานกลับบ้านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าชื่อเราต่างหากที่สำคัญนะคะให้ความสำคัญกับชื่อเรานะคะให้ความสำคัญกับแบรนด์มากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับ ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้คนจดจำเราได้ง่ายนะคะก็แต่ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็ทำให้มันเป็นมาตรฐานนะคะ เวลาเรามีสินค้าละมีบรรจุภัณฑ์ละมีบรรจุภัณฑ์ภายในละเรียบร้อยใช่ไหมคะในบทก่อนๆเราก็พูดถึงบรรจุภัณฑ์ภายนอกนะคะบรรจุภัณฑ์ภายนอกเนี่ยก็นึกถึงกล่องหลายคนก็นึกถึงกล่องนะคะถ้ามันเป็นเล็กๆเราสามารถใช้กล่องจากค่ายต่างๆได้เช่นสมมติใช้จาก ไปรษณีย์ใช้จากเคอรี่ใช้จากค่ายนั้นๆได้นะคะบางคนบอกว่าฉันก็ใช้กล่องที่ฉันไปซื้อของคนอื่นมาแล้วก็กลับมาใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ดูกล่องดีๆว่ากล่องเนี่ยมันมีความทนทานมากมากเพียงพอไหมเพราะหลายครั้งที่กล่องเองเนี่ยก็มีปัญหานะคะตัวกล่องเองเนี่ยก็มีปัญหาที่ ไม่สามารถที่จะ รองรับน้ำหนักของบรรจุภัณฑ์ได้นะคะ ตัวเองเคยสั่งสกินแคร์เป็นเซตใหญ่เลยนะคะมาจาก ลูกค้ารายหนึ่งนะคะเอามาทดลองเอามาใช้นะคะก็เป็นเซตเบ้อเร่อเลยปรากฏว่ากล่องมันบิดเบี้ยวไปหมดเวลาเรารับมันบิดเบี้ยวนะคะ อันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่อาจจะไม่ได้มีในตำรานะไม่ได้มีใครบอกไว้เวลาเราซื้อของออนไลน์นะคะเราซื้อของออนไลน์ สินค้ามาส่งที่บ้านนะ เราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราดีใจเพราะเราได้สินค้านั้นทำไมดีใจก็ไม่เข้าใจ <laughs> มันแปลกเราดีใจที่เราได้สินค้านั้นมันคนละอารมณ์นะคะเวลาเราเดินไปในห้างสรรพสินค้าเดินไปในร้านโชห่วยเดินเข้าไปในชุมชนเวลาเราได้สินค้ามาเราก็ซื้อมานะคะเราไปซื้อสินค้าในธุรกิจชุมชนทั้งหลายเนี่ยเราก็ซื้อเอาขึ้นรถกลับบ้านมาเราก็ไม่ได้ดีใจมากแต่พอพัสดุมาส่งที่บ้านเนี่ยเฮ้ยมันดีใจอ่ะมันดีใจมันได้ของมันเหมือนได้ของขวัญนะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะฉะนั้นเวลาเราสั่งของเนี่ยเราก็อยากได้ของดีๆฉะนั้นเวลากล่องที่มันมาถึงลูกค้าเนี่ยมันก็จะต้องดูดีด้วยนะคะฉะนั้นตัวลูกฟูกกล่องลูกฟูกที่เราใช้ทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องมีความแข็งแรงมากพอนะคะฉะนั้นเรามารู้จักกล่องลูกฟูกกันบ้างนะคะกล่องลูกฟูกเพื่อการขนส่งเนี่ยมันก็จะมีกล่องลูกฟูกที่เป็นลูกฟูก2ชั้นอันนี้เหมาะกับสินค้าที่น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะน้ำหนักเบาถึงค่อน มีน้ำหนักแหละแต่มันยังเบาอยู่นะคะห่ออะไรมากมายแล้วมันก็ยังเบาอยู่เพราะว่ากล่องลูกฟูก2ชั้นเนี่ยมันมีความบางและอ่อนแอพอสมควรนะคะถ้าเราใช้สินค้าเช่นผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรก็ใช้ไปนะคะกล่องเล็กกล่องใหญ่ลูกฟูก2ชั้นมันก็ประหยัดดีนะคะแล้วก็พอเหมาะพอควรกับสินค้าด้วยนะคะแต่ถ้าน้ำหนักมากๆนะส่งทุเรียนเงี้ยไม่ไหวนะคะ <laughs> นะส่งอะไรที่แบบว่าน้ำหนักเยอะๆนะคะก็ไม่เหมาะกันแล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้กระดาษลูกฟูกที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะก็เป็นกระดาษลูกฟูก3ชั้นนะคะ3ชั้นก็จะมีความแน่นหนานะคะ เวลาเราต้องเข้าใจเนาะว่าสินค้าเวลาเราส่งผ่าน หน่วยงานหรือบริษัทโลจิสติกที่เขาเอาสินค้าเราเอาไปเข้าคลังเอาไปจ่ายไว้ให้กับเขาเรียกอะไรล่ะพวกคนที่มารับซึ่งหลายแบบนะคะบางคนก็เอารถตู้มารับเอารถยนต์มารับเอามอเตอร์ไซค์มารับใช่ไหมคะฉะนั้นกล่องเราทั้งหลายเนี่ยมันก็จะต้องไปอยู่ใน พัสดุวัสดุพวกนี้ไปอยู่ด้วยกันหมดเลยฉะนั้น มันก็ไปกล่องไปซ้อนไปอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าสินค้าเราหนักนะคะมีน้ำหนักเยอะๆแล้วก็ส่งผ่านไปถึง หน่วยงานอื่นที่เขาจะต้อง เอาสินค้าเรามาส่งอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะมันก็ต้องดูดีๆว่าใช้กล่องที่หนาไว้นะหนาไว้ถ้าไปใช้กล่องลูกฟูก2ชั้นนี่จบเลยนะคะไม่ไหวนะนั้นกล่องลูกฟูก3ชั้นก็เป็นไปได้นะคะเป็นไปได้มากมากกว่านะส่วนอีกแบบหนึ่งก็เป็นกล่องลูกฟูกหนาขึ้นมาอีกสำหรับ5ชั้นนะคะในส่วนนี้ก็จะเล่าเลยไปสำหรับธุรกิจชุมชนสมมติว่าพวกคุณทำออนไลน์แล้วแบบขายดีมากเลยมีชาวต่างชาติสั่งซื้อนะคะ เวลาต่างชาติสั่งซื้อเนี่ย ถ้ามันเป็นปริมาณค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะคุณก็ต้องใส่กล่องเหมือนกันแหละแต่กล่องที่ใส่เนี่ยมันก็จะต้องกลายเป็นกล่องลูกฟูก5ชั้นนะคะซึ่งเวลาใส่กล่องลูกฟูก5ชั้นเนี่ยมันก็จะ โอบอุ้มมากขึ้นไปอีกแต่ว่าต้นทุนจะสูงขึ้นนะคะแต่ถ้าเขาจ่ายค่าขนส่งมามันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใส่กล่องลูกฟูกที่มันหนาขึ้นไปกว่านั้นอีกต้องมีสัญลักษณ์บอกข้างๆด้วยนะคะว่ามันต้องตั้งขึ้นตั้งลงนอนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเรียนรู้ตรงนั้นนะคะเรียนรู้ตรงนั้นไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่า นี่นะสินค้าที่ไปจากเราเนี่ยมันมีสภาพเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็เวลาลูกค้าเปิดกล่องข้าวของมันก็จะได้อยู่สวยงามเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาคนได้รับกล่องพัสดุพวกนี้มันก็เกิดอารมณ์หนึ่งที่มีความดีใจได้กล่องได้ถือกล่องพวกนี้นะคะเหมือนได้กล่องของขวัญทำนองนั้นนะคะฉะนั้น คนก็ต้องอยากได้ในสิ่งที่ดีๆนะคะฉะนั้นบางคนเขาก็ทำถึงขนาดว่าโอ้พอเปิดกล่องออกมานะมันมี thank you card มีการ์ดสำหรับเขียนบอกขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็แบบมีของแถมมาให้อะไรอย่างเงี้ยสร้างความประทับใจอีกครั้งหนึ่งเพื่ออะไรคะเพื่อให้ลูกค้าไปรีวิวเพื่อให้ลูกค้าไปพูดไปบอกต่อไปชื่นชมเราให้กับคนอื่นฟังนะคะนั่นก็หมายถึงเวลาคนอื่นไปชื่นชมให้คนอื่นฟังถ้าเขาชื่นชมด้วยเขาอาจจะกลับมาซื้อสินค้าเราคิดยาวๆกับเรื่องกล่องด้วยนะคะไม่ใช่แบบอะไรก็ได้มั่วๆไปช่างมันนะคะมันจะเป็นแบบไหนก็ได้ก็ลองกลับมาทบทวนว่าเอกลักษณ์ของตัวเราเอกลักษณ์ของแบรนด์เราแล้วก็เกี่ยวข้องกับการจัดส่งมันควรจะเป็นยังไงนะคะ